Hey, you're ready back to back. Death comes running on a midnight train. Back to back. Conscience is swimming to the end. Back to back. Cannot let anyone do it again. Back to back. I can no longer pretend.
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนที่กลับมาต่อกับเนี่ยอีกครั้งนะผมหลังจากที่หายไปนานเพราะ Final Fantasy สิบห้า มันออกนะผมพี่เลยไม่ได้เล่นเลยนะโอเคกลับมาต่ออีกครั้งค้นของเลย ซึ่งเราเล่นถึงไหนแล้ววะ <laughs> พี่เลยลืมเนื้อเรื่องแล้วอ่าใช่ก็คือว่าอ่าอะไรนะ เราอ่า เราอีมิลจะตาตาตาอีมิลมาตามเราไปให้ไปลงไปดูในคฤหาสน์ของอีมิลว่ามันมีห้องทดลองลับอยู่ แล้วก็จะใช้พลังของน้องสาวของอีมิลที่จะเป็นที่เป็นตัวทดลองในการในการรักษาไคเน่จากการเป็นหินใช่ไหมและอีมิลก็เลยหน้าตากลายเป็นปีศาจไปนะแล้วก็เหมือนกับว่าชาวเมืองก็เลยแบบว่าเฮ้ยช่วยออกไปได้ไหมกลัวเหลือเกินอีไอทั้งอีมิลทั้งไคเน่นี่น่ากลัวซะเหลือเกินออกไปได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยทำไมวะเราอุตส่าห์ช่วยพวกมึงไว้นะเว้ยอะไรเงี้ยเออ ขอเวลาพี่ทบทวน คอมคอม combat ซิ combat move เกมนี้ก่อนโอเค ฟันใช่ไหมอันนี้ guard break เก็บของกระโดดม้วนหน้าโอเค มาแล้วก็บ่นมาอ่ะงั้นก็ต้องมาบ่นกับกับโดวล่า ขอพักเพลงนี้โดวล่า สดชื่นได้ยินไม่ได้ยินเพลงพวกนี้มานานเลยเฮ้ย ไฮ อ่าฮะ นึกว่าจะไม่คุยเราแล้วสิอีก <laughs> อ๋อหมายถึงเราใช่ไหมนึกว่าเรานึกว่าเราจะโกรธถึงกับไม่คุยกับพวกนี้แล้วอือฮึ นี่มันใหญ่กว่าที่เธอคิดนะโปโปล่า อือฮึ มันเกี่ยวกับทั้งทั้งหมู่บ้านเลยอืมเอาหมาจะ <laughs> ไอหมาตอนนี้ก็อ่ารู้แต่ว่านายน่าจะไปคุยกับโปโปล่านะเธออยากจะคุยเรื่อง Shadow Lord กับคุณ ได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮะ โทษทีเรื่องเมื่อวานนี้อะไรเงี้ยแค่แบบว่าเกิดฉุนไปหน่อยนึงอือฮึ ไม่เป็นไรหรอกนะฮะไม่ใช่ความผิดของของอะไรนะของพวกของพวกเราของพวกเธอหรอกนะฮะ แค่ว่าให้อีเมลกับใครในรู้ว่าเราขอโทษก็แล้วกันนะพวกนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรอย่างที่ว่าแต่คือชาวบ้านเขากลัวไงเออแค่นั้นแหละ น้องน้องคิดน้องน้องคิดว่าไงบ้างถ้าเกิดสมมติว่าคนที่ที่มาช่วยหมู่บ้านช่วยบ้านเมืองของน้องๆเป็นคนที่หน้าตาประหลาดเหมือนปีศาจน้องจะรักเขาไหม จะยินดีรับเขาไปถามจริง หรือจะหรือจะไล่เขาเพราะว่าเขาอาจจะกลายเป็นปีศาจมากินแล้วเมื่อไหร่ก็ได้คิดว่างั้นไหม <laughs> น้องต้องเข้าใจนะเออโลกมัน dark นี่แหละ
I fear the next card fate holds for us.
ฟัด shut the fuck up ลุงอืมไป เราก็ไปเล่นเกม Final ตั้งนานอันนี้น่าก็อย่างที่ว่าเราไปเล่น Final ตั้งนานเนาะก็แบบว่า เรา เอาซะไม่คุ้นเลยระบบเกมนี้เล่น Final ซะนาน คือพี่ว่าระบบเกมนี้เวลาสู้มันสู้กันยากกว่าไงเพราะว่ามัน action มากกว่า Final ไง Final มันเป็น อาร์ พี จี ขึ้นมานิดนึงมาโปโปล่าเป็นจังไดซัมบายดีบ่อืม พี่ต้องรีบเล่นเกมนี้ให้จบ Two Ending ภายในสามเดือนเพราะว่า Nier Automata ออกเดือนสามปีหน้าพี่ต้องรีบแล้ว โปโปล่าเอาสวัสดีค่ะอือ เดี๋ยวจะขอโทษนะเมื่อวานหยุดเลยไม่ต้องขอโทษนะฮะ อ๋อเธอมีสิทธิ์ที่จะโมโหพวกเราเหมือนกันนะแต่อ่าเข้าใจแต่ว่าอือ อ่า พวกเธอจะปกป้องหมู่บ้านฉันเข้าใจอ่ะอือฮึ ฉันก็รู้สึกเป็นผิดเหมือนกันอยากให้คุณรู้อืมต่างคนต่างรู้สึกผิดนะเนาะอือฮึ คือแล้ว ถ้ามึงกลัวมึงกลัวไชนี่กับกับอีมิลทำไมมึงมึงมึงไม่กลัวกูที่กูมีหนังสือบินได้อยู่ข้างๆกู <laughs> อะไรของมันวะ <laughs> อ่ามีเรื่องอยากจะคุยหรือเปล่าอือ ใช่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะฮะ อ่าเกี่ยวกับลอชายอ่าลอชาย อ๋อไอหมู่บ้านที่เราไปครั้งแรกนู่นใช่ไหมอือ ใช่แล้วนั่นแหละอืมหรือว่าเป็นมันจะเป็นที่อยู่ของ Shadow Lord จะเกี่ยวข้องกับที่นั่นด้วยนะฮะ Shadow Lord แล โอ้มันอยู่ใกล้ๆเราแค่นี้ตั้งนานนี่นะอืม แต่ว่าทางเข้ามันถูกปิดแล้วและสะพานก็ไอตรงสะพานที่จะทำเราเข้าไป งั้นไปทางเรือเรือ ใช่มันมีอะไรนะเป็นเส้นทางน้ำเทรดนะฮะเพิ่งซ่อมเสร็จอือ ก็เลยจะให้ไปแต่ว่ามีเฉดอยู่รอบๆอาจอะไรอยากให้ปลอดภัยในการข้าม นะฮะเลยอยากให้เราไปที่ลอชายทางด้านหลัง back entrance อือ จะบอกให้คนคนล่องเรือเกี่ยวกับรู้เกี่ยวกับเธออือ จะพาไปโดยที่ไม่จ่ายโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าต้องมีค่าใช้จ่าย yes <laughs> ยิ่งไม่ค่อยมีตังค์ใช่ไหม อ่าฮะ อ่าแล้วมันก็จะง่ายกว่าเพราะว่าถ้าจะเดินทางระหว่างเมืองเมืองสู่เมืองอ่าก็คือมันจะเป็นการปลดล็อก fast travel เราสามารถนั่งนั่งนั่งเรือไปตามเมืองต่างๆได้แล้วนะครับผมขอบคุณมากปุ๊ล่ะ เธอช่วยเราไว้มากเลยฮะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจะโมโหพวกเธอขนาดนั้น ไม่ต้องห่วงหรอก ป่ะงั้นเดี๋ยวเจอกันตามนั้นอืม อ่ะปลดล็อกปลดล็อกทางน้ำได้แล้วทีนี้ลงน้ำได้แล้ว ขี่เรือได้แล้วเพราะงั้นพี่ว่าคงเวลาจะไปไหนมาไหนคงจะสบายขึ้นแบบว่าไม่ต้องไปเดินหาทางไปเมือง นั่งเรือถึงเมืองเลยอะไรเงี้ยนะครับผมดีละ มันจะจบเมื่อไหร่ <laughs> ว่าไป กำลังสยองสยองว่าจะจบเมื่อไหร่ คือคือส่วนตัวพี่ไปอ่านไปหาข้อมูลมาเกมมันสั้นนะสั้นมากๆคือที่เราเล่นมาเนี่ยคือครึ่งครึ่งหนึ่งของเกมแล้วเพราะมันก็เรียกว่าจะประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะจบแล้วล่ะพี่ว่า ซึ่งมันเน้นเล่นหลายๆรอบไงทีมงานเกมนี้เขาไม่ค่อยมีทุนทำเกมเยอะเขาเลยทำแบบสั้นๆและเล่นหลายๆรอบเอา <laughs> เข้าใจไหมนะฮะอ่าทางที่จะไปก็คือตรง entrance ทางเข้าตรง Shopping District จะมีท่าเรืออยู่ตรงนั้นโอเคได้ครับจะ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 จัดให้ครับม้วนหน้า ม้วนหน้า เพิ่มความเร็วด้วยการม้วนหน้า คนบ้าเลย เดินช้าวิ่งช้ากว่าม้วนหน้า การการกลิ้งม้วนหน้าอย่างนี้น้องบอกตรงนะคือมันเป็นการหลบหลบอะไรนะคือถ้าตามหลักความเป็นจริงมันเป็นการหลบหลบหลบศัตรูหลบพ้นภัยได้ดีแต่ปัญหาข้อเดียวคือ มึนชิบหายเลยเวลาเวลาเวลากลิ้งน้องคนไหนได้เรียนบ้างไหมพระไอวิชาพละพี่พี่เคยเรียนสมัยก่อนวิชาเอาตรงนู้นนี่แบบวิชาพละแล้วมันมีเป็นอะไรนะสอบกลิ้งต้องกลิ้งให้ถูกท่าอะไรเงี้ย พี่ก็สงสัยคือถ้ากูกลิ้งแล้วกูหลบจากการต่อจากจากการที่จะโดนมันแทงได้เนี่ยมันก็คุ้มไม่ใช่เหรอวะแต่ถ้าเกิดว่ากูกลิ้งเสร็จแล้วกูมึนขึ้นมาเนี่ยแล้วใครจะช่วยกู โอ้ชิตทางนู้นนี่วะ <laughs> โอเคสักครู่เราไม่ได้ live stream เราวิ่งเราพี่ตัดคลิปได้เออไม่ต้องกลัวอืม ใจจริงการตัดคลิปทำให้พี่เหนื่อยนะรู้ <laughs> คือถ้าเราปล่อยคลิปยาวๆแล้วเล่นไปเรื่อยๆใช่ไหมเราก็จะนั่งเราก็นั่งตัดแค่ช่วงที่เราแบบว่าไม่อยากได้ใช่ไหมล่ะเออแค่นั้นเองใช่ไหมแต่พอถ้าหากว่าเรามานั่งนั่งไล่ตัดอีกเรื่อยๆมันก็ต้องมานั่งดูว่าเอ๊ะเราจะอันนั้นท่านไหนวะเนี่ย เราก็ต้องมานั่งดูไงว่าเอ๊ะเราตรงนี้อันนั้นหรือยังอ่ะนี่ quest แบบเนี้ย
Hey, about that.
นี่ครับ อ่ะอ๋อเรื่องของโจรใช่ไหมอ่ะฮะ เหมือนจะมีโจรสองคนเป็นเด็กแน่นอนอือฮึ จำพี่น้องตรงวอเตอร์วิวได้ไหมมันซ่อนอยู่ที่สักที่นึงนี่แหละอือฮึ ให้เราไปคุยด้วยอ๋อโอเค เป็น quest quest เก่าช่างมันเดี๋ยวพี่มาทำ quest ทีหลัง quest เสริมไม่ทำทีหลัง เราต้องไปทางไหนวะเนี่ยขึ้นนั่นป่ะ แค่หมู่บ้านตัวเองพี่ก็หลงทางแล้วให้ตายเถอะ ทางนี้ป่ะ ใช่นี่ไงแค่หมู่บ้านตัวเองพี่ก็หลงทางแล้วให้ตายเถอะขอบคุณมากเกม อืม ฮัลโหล เดี๋ยว สำคัญ กล่องต้องมี item
Sup?
โอ้ว่าไงโปโปล่าบอกฉันเรื่องนายแล้วส่งให้ส่งข้อความทาง Facebook ใช่ไหมเนี่ยทำไมถึงรู้เร็วจังโปโปล่ายังไม่ได้ออกจากห้องเลยนี่หว่าอือ อาจจะไปที่นั้นใช่ไหมได้เลยไม่ต้องจ่ายตังค์ yes อ่าฮะอ๋อเนี่ยเราไปซีฟอร์ดได้เลยใช่ไหมไป desert ได้เลย มันขี่เรือไปไงไปทะเลทรายได้วะ what the fuck ไปเราไปลอสชายก่อนแล้วกัน พี่กดผิดใช่ไหม
Sup?
กูว่าแล้ว ว่าแล้วกูกดผิดใช่ไหมเออนั่นแหละ travel to Lost Shire ไป คือตอนคุยให้กด O ตอนตกลงให้กด X น้องงงไหมอะถามจริงอืม เกมแม่งขอบคุณมาก มา วาร์ปต่อไปพี่ก็คงพยายามไม่ตัดคลิปน้องเพราะว่าการตัดต่อคลิปมันเหนื่อยนะเข้าใจไหมถ้ามัน
The Lost Shrine is at the other end of this cave.
อ่ะมาครบตี้ เลยอ่ะ ลอสชายและยังอยู่อยู่ทางนี้แหละ อือ
And the Shadow Lord's castle lies just beyond.
ปราสาทของชาโดว์ลอร์ดอยู่ตรงนี้นี่เองอืม โทษทีพี่ขอเพิ่มเสียงทีวีพี่นิดนึงไม่เกี่ยวกับคอมไม่เกี่ยวกับกับคลิปวิดีโอนะพี่เพิ่มเสียงของพี่เฉย
Let us make haste.
ป่ะอย่าเสียเวลาเลยลุย yes ครบตี้ อีมิวแม่งบินได้เลยโคตรเจ๋ง ถ้าไม่ติดที่เรื่องหน้าตาก็คงจะก็ก็คงสบายบินได้เออจริงไหม อุตส่าห์เป็นหนุ่มโชตะขนาดนั้น กลายเป็นอีตัวประหลาดไปแล้วแต่ไม่เป็นไรก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ดีอืม ภาพ แสบตาโอ้ย จอขาวแสบตาพี่นั่งใกล้จอไปอ่ะก็คือเรามาคราวก่อนมาช่วยโยนาดใช่ไหมแล้วก็ได้หนังสือใช่ไหม มารอบนี้เรามาทางด้านหลังอืมอย่างที่พี่บอกแล้วว่ามันต้องได้มาอีกรอบใช่ไหมอย่างที่ว่ามัน เขาเรียกว่าไงดีเขาเรียกว่ามันเป็น เป็นวิธีการทำเกมนะครับน้องถ้าน้องทำเกมขึ้นมาเกมหนึ่งน้องทุนต่ำจริงน้องจะทำเหมือน Final Fantasy ที่แบบว่ามีฉากกว้างๆไม่ซ้ำกันเลยก็ไม่ได้ใช่ไหมมันก็เปลืองเปลืองเนื้อที่เปลืองเปลืองเนื้อที่ texture เปลืองเนื้อที่ปั้นโมเดลต้องมาตั้มต้องปั้นโมเดลต้องวาง collider ใช่ไหมมี quest อะไรต่างๆซึ่งเสียเวลามากจริงไหมอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการทำให้เกมมันแบบว่าเล่นวนกลับมาที่เดิมเข้าใจไหมเออคือทำฉากไว้ฉาก what the fuck เอา พวกมึงขึ้นถึงก่อนกูแล้วเหรอเฮ้ยเร็วแท้ มันจะเหมือนมันเป็นพวกเกมเก่าๆจะเป็นไงน้องก็คือเขาเน้นเหมือนว่าอะไรนะทำมาฉากเดียวแล้วใช้ได้จนได้จนจบจนยันจบเกมอ่ะเออจริงไหม ซึ่งมันก็เป็นข้อดีแต่บางทีมันก็เป็นข้อน่าเบื่อของคนเล่นไงคนเล่นกันจะเอ้ยด่านเดิมอีกแล้วเหรอวะจริงไหมอะไรเงี้ยเออ แต่อย่างที่ว่ามันเป็น <laughs> มันช่วย developer ให้มันไม่ต้องทำงานเยอะไงจริงไหมโอ้ Spear the Devil Queen Holy shit เฮ้ย damage สูงกว่าปะเนี่ยใช่ไหม สูงกว่าเว้ย light ด้วยเฮ้ย ดีกว่าเยอะเลยว่ะ โอเค <laughs> เหมือนเดิมแอดเวิร์ดเข้าไปถ้างั้น พี่กดผิดจริงนะพี่พี่เล่น Final Fantasy มาแล้วพี่หลงปุ่มเนี่ยไม่ให้ตายเถอะชีวิตแม่ง เราใส่อะไรไปเลยนะอันนั้นใส่พาหุโอติอือฮึ พาหุใช่ไหม เอามีพาฮิด้วยนะจะว่าไปเอาพาฮิเดี๋ยวนั้นพาฮิบวกสิบห้านี่ว่ะโอ้สุดยอด โอติ อี พี เลทอือฮึ เรามีที่แรงกว่าอีกไม่ใช่ บ้าเรามีเอ็กซ์บวกสิบห้านี่หว่าจะว่าไปเออ โอเคบ้า พี่มาสังเกตดูว่าหอกจะเป็นการโจมตีแบบเป็นเป็นเส้นตรงจริงไหมเพราะงั้นหอกพี่ว่าเหมาะไว้ตีแบบตัวตัวมากกว่าใช่ไหมอะไรเงี้ยเออแต่พวกดาบสั้นดาบใหญ่ไว้เหมือนกับตีพวกพวกแบบกดกวาดว่างั้นใช่ไหมพี่ว่า ว่าใครเน่ก็วิ่ง เอ ไอ เอ ไอ ตัวละครเนี่ยน้องที่ว่า อืม อ่ะนั่นวาร์ปมาได้ก็ มันก็มันมันก็ดูไม่เนียนเนาะมันเหมือน Final สิบห้าพี่ขอเทียบ Final สิบห้าเยอะ Final สิบห้าเยอะหน่อยแล้วกันอย่างที่ว่านะโทษทีแล้วกันเพราะมันเพิ่งออกพี่ก็เพิ่งเล่นมาเมื่อกี้นะ แม้อย่างที่พี่พี่บ่นๆอ่ะคือถ้ามันเป็นเกมเล่นคนเดียว อาร์ พี จี ก็ตามเล่นคนเดียวก็ตามแต่ถ้ามันมีปาร์ตี้แล้วร้องห่วงปาร์ตี้มันดูไร้เหตุผลสำหรับพี่จริงไหมอะไรเงี้ยแต่ช่างเถอะพี่ขี้เกียจจะพูดเยอะแล้ว ก็จะพูดอยู่นะเรา เราก็พยายามพูดนะแม่ ป่ะ มา loading แก เดินอยู่สามสี่เก้า loading เงี้ยปีนบันไดสาม loading ปัญหาคือเวลาจะปีนลงเนี่ยแหละปีนลงปีนขึ้นทุกครั้งที่เข้านี่น่าลำบากน่าดูเลยพี่ว่า อะไม่ได้เจอไม่ได้เข้ามาที่ตั้งนานที่ไหนวะเนี่ย หมายถึงว่าทางไหนวะเขาจะไม่เออแบบพี่หลงทางไม่มีนะแค่นั้นแหละหลงทางจะ อ่าโอ้ ถ้าหอกกดเสล็จเป็นการพุ่งแทงเว้ยโคตรเท่ อ้า ว้าวอีมิวแม่งยิง skill ได้ด้วย เจ๋งว่ะสุดยอด อ่ะซ้ำ โอ้อีมิวแม่งโคตรเจ๋ง นี่โอ้ วูตู้ armor break เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าฮ่าโอ้ เกตและหอกแม่งดีงี้นี่เอง คือคือถ้าเป็นอาวุธถ้าเป็นอาวุธชิ้นอื่นเวลากดสามเหลี่ยมมันจะเป็นการการ์ดเบรกเฉยๆไงใช่ไหมแค่เอาศอกตีเฉยๆแค่นั้นมันเลยแบบไม่ค่อยแรงอันนี้มันเป็นการพุ่งแทงอ่ะ แล้วเร็วมากดูดิคือไม่มีการง้างอ่ะแทงเลยเข้าใจไหมเออไม่มีง้างอ่ะ เฮ้ยเจ๋งนี่เจ๋งเจ๋งเจ๋ง แต่เอาดาบใหญ่มาก่อนดิพี่ว่า ชอบดาบใหญ่ก็มันดิพี่ว่า มันจริงมันนี่มันมันก็ไม่ใช่ดาบใหญ่นี่มันก็หอกนี่มันก็หอกพี่ นี่มันก็หอกอะพี่ ช่างมันเถอะ นี่เป็นทางกลับปะ เปิดไม่ได้โอเคทางกลับใช่ไหมจำได้ เราน่าจะต้องขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิมตามที่เราเคยเล่นมาก่อนหน้านี้ ไม่เพลงซาวประกอบก็อีเอ อยู่นั่นแหละ อีโยเอเออีโยเอ อะไรวะโอ้ อืม อืม ว้าว สามเหลี่ยมช้ามากดาบใหญ่ สามเหลี่ยมช้ามากดาบใหญ่ เอาอีมิวโทษโทษอีมิวแล้วนึกว่าศัตรู โทษโทษเห็นอีมิวเป็นศัตรูซะแล้วพี่ขอโทษขอโทษขอโทษโทษโทษเออหน้ามึงเหมือนไปนิดนึงโทษโทษ เอาหอกมา อ่า อ่า เห็นไหมคือหอกหอกตีตัวตัวแม่งดีมากบอกไว้ก่อนถ้ามีศัตรูตัวเดียวนี่สู้ง่ายมากสุดๆเลย ยาเพิ่มเลือดเรามีกี่ชิ้นแล้วสิบชิ้นแล้วโอเคดีมาก เก็บไว้ต้องเก็บไว้เรื่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวต้องอาจจะต้องเล่นตีบอสอีกพี่ว่า โอ้ get แล้วหอกแม่งดีต้องอัพต้องอัปเกรดหอกมาแล้วพี่ว่า ใช้ได้ใช้ได้ ป่ะจะ ไปไหนละ อยู่ข้างล่าง อ๋อก็ก็คือยังก็คือข้างล่างก็ยังเป็นนี้อยู่ดี <laughs> ก็คือจะเป็นพุ่งนี้ต่อให้กระโดดก็ตามอืมอืมอืม ปัญหาข้อเดียวคือไอ้ <laughs> ไอ้ท่าตีใช้หอกมันไม่เท่นั่นแหละ อืมนั่นแหละ ดาบดีกว่า อ่านั่นแหละกระเด็นไปนู่น อืม ตีจะถึงจะถึงเมื่อไหร่เนี่ยแค่นั้นแหละตีกันอยู่แค่นี้ ไปพวกเราไปกันเถอะ จะถึงเมื่อไหร่เนี่ย สูงซะเหลือเกิน แล้วก็มอนก็โผล่ไปเรื่อยๆนะแหม จะ guard break guard break guard break ไม่เข้าเลยพี่ว่าต้องใช้งี้แหละ เออเออนั่นแหละเออนั่นแหละ ดีมาก ลุมเข้าไปเออนั่นแหละจะไปเออนั่นแหละ แม่มีเพื่อนแล้วดีซะเหลือเกินช่วยได้เยอะเลยพี่ว่า เพราะว่าศัตรูศัตรูจะตีพี่แรงเมื่อกี้เพื่อนไออีมิวกันนี่ยิงให้ดีมาก อืมฮึ แล้วนี่เหมือนเราเคยมาแล้ว ต้องเคยมาเนาะมาช่วยโยนาดคราวที่แล้ว เมื่อปานประมาณเกือบสิบ part ที่แล้วใช่ไหมพี่เล่นมากี่ part พี่พี่จำไม่ได้พี่เล่นมากี่ part แล้วไม่รู้ยาวมาก Medicine Herb แดกไป ของฟรีครับของฟรี แม่บรรยากาศเพลงก็ยังแบบอลังการอยากให้มีปุ่มล็อกเป้าจริงๆที่บอกตรงถ้ามันมีปุ่มล็อกเป้าสักปุ่มนะ แหม จริงๆนะน้องบอกตรงถ้ามีปุ่มล็อกเป้านี่แบบเกมสมบูรณ์มากจริงเข้าใจไหมตอนนี้ไอ้เกมภาคนี้จะสมบูรณ์ขึ้นกว่านี้อีก เพราะมันล็อกเป้าไม่ได้พวกอาวุธประเภทหอกมันเล็งยากแค่นั้นแหละโอ้ puzzle ด้วยเว้ยแม่ โอเคงั้นเราก็ต้องเริ่มจากการ เอ่อ นี่ตีไม่ออกอ่ะ เพราะเราถือดาบสั้นเนี่ยดาบสั้นมันดูมันใช้ง่ายกว่า ดึงไม่ได้ดันไม่ได้โอเค มันก็ต้องดึงนี่อ่ะฮะ แค่นั้นแล้วก็มาดันไอ้นี่ อ่ะฮะ puzzle อืม แล้วก็มาดันไอ้นี่ อ่า โอเคแล้วก็มาดันไอ้นี่ อ่าฮะ ออกไปนั่นแล้วก็มาดันไอ้นี่กลับออกไปเหมือนเดิม มาประตูก็เปิดแล้วแล้วเพื่อนเราก็หายหมดอีก <laughs> เดี๋ยวก็ warp มาไม่ต้องห่วง
This is all too easy.
มันง่ายเกินไป ถูกต้อง มันจะง่ายเกินไปแล้ว มึง ฟาดก่อนติดพิษไป ติดพิษปุ๊บกูตามด้วยดาบใหญ่อืม armor break อืมอืม อืมดาบใหญ่ ใหญ่นะเว้ยใหญ่นะเว้ย มีอีกไหม รู้สึกว่าดาบใหญ่จะเป็น armor break เราทำเป็น armor break ไว้เปล่าพี่จำไม่ได้ใช่ไหมดาบใหญ่เรา Twin Fang item drop rate เรามี armor break ปะ หรือ armor break อยู่ที่คำคำแรกเหรอ damage ใช่ไหม armor break guard break armor break บวกแปดอือฮึใช่งั้นพี่ไม่ ดาบใหญ่ยังไงฟันไปก็จะเกาะเกาะแตกแล้วพี่ไม่ไม่แคร์ทั้งนั้น ดาบใหญ่ฟันไงก็เกาะแตกอยู่แล้วอย่าไปว่าอย่าไปซีเรียสทั้งนั้น Armor Break ไปทีไม่จำเป็นหรอกพี่ว่าคือดาบสั้นนี่มันฟันเร็วไงพี่เน้นให้แบบมันฟันแล้วติดติดติดพิษ พอติดพิษปุ๊บพอติดพิษปุ๊บเราก็อันนั้นนะอะไรนะเราเราเราก็เปลี่ยนอาวุธชิ้นอื่นมาฟันต่ออ่าให้มันได้ damage สูงสุด ห้องนี้ก่อนแล้วกันอืม เหมือนเราเคยเข้าไปแล้วรอบนึงแล้วก็เจอ monster อีอีมิวครับมึงมาแบบหน้าตาดีๆนะตกใจ แต่อย่างนั้นมันก็บินได้นะ <laughs> บางทีข้อดีคือมันบินได้นะ <laughs> มันลอยได้แค่นั้นแหละ และไอ้ skill การเสกหินมันหายไปไหนวะอีมิวอยากได้ skill เสกหินอะเล่นมันทำให้สตีศัตรูทีเดียวตายไงเสกหินจริงไหมโคตรดีเลย โอ้โห puzzle กันมันเลยทีนี้อ่ะชิบหายละ โอเคดึงนี่ออกมาใช่ไหม แล้วก็ดึงไอ้นี่ออกมา โดดข้ามใช่ไหมแล้วก็ดันนี่เข้าสุดจอ แล้วก็ดึงไอ้นี่ออกมา นะฮะ โดดข้าม อ่าฮะแล้วก็ดันให้สุดจอเพราะงั้นมันเปิดประตูไม่ได้จริงไหมอ่านี่ไงพอดีเป๊ะ โอ้ยังจะมีอีกนะมึงก็ โอ้ยโอเค นี่คืออะไร Medicine Herb อีกแล้วแปลว่ามีโอกาสเจอบอสสูงมาก ดันนี่ออกไป ดันนี้ออกมา อ่าเอาให้สุดจอเลยพี่ว่าเอาให้สุด อ่าฮะเพราะไอ้นี่จะได้ออกออกขวาที่สุดใช่ไหมไอเนี่ย ดึงออกมา อ่าฮะ อึบ ไอ้นี่ดึงออกมาอ่าฮะ แค่นี้แหละ puzzle ไม่ได้ยากมากมายหรอกมึงทำมาแค่นี้แหละถ้ามึงจะมีอีกนะ จริงๆจริงๆไอ้การที่เพื่อนมันอยู่ดีมัน teleport มาพี่ก็ไม่ชอบนะพี่ชอบให้อารมณ์เหมือนอะไรนะเหมือนพวก Final ที่แบบอยู่ดีมันก็โผล่มาของมันอะคือเรามันไม่ต้องมีวะโอ้ shit หมดแต่คุย อืมอืม ดาบใหญ่มาอืมอืม มา อืมอืม อืมฟาด ดีมาก รวมพลังพวกเรา <laughs> ถ้าไล่เวทอีมิวแม่งน่ากลัวมาก ป่ะ อ่าอะไรนะก็คือคือถ้าหากว่าคือมันเรียกว่ามันเป็นเป็นเป็น seamless นะเนาะแบบว่าเป็นเหมือนกับแบบว่าเป็นแบบเนียนอะความเนียนของเวลาแบบ transition ระหว่างเพื่อนโผล่มาอะไรจริงไหม คือถึงแม้ว่ามันจะดูไม่ไม่ไม่ใช่ที่อยู่ดีที่อยู่ดีๆเพื่อนเราโผล่มาข้างหน้าเราก็ตามแต่เราก็รู้สึกว่าเออมันก็อยู่กับเราจริงป่ะแต่การที่อยู่ดีมัน teleport มันมาดูแบบ อ้าวอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ใช่ไหม เอาแต่พี่อาจจะพูดงงๆแต่น้องอย่าว่าพี่แลนพี่พูดงงๆเหมือนกันแหละเออ ได้โอเค ผิดผิดเล่มผิดเล่มโอเค อ่าฮะ นั่นแหละดีมากซัดต่อขอบคุณครับดีมากครับพวกเราลุมเข้าไปครับพวกเราลุมเข้าไปครับ อ๋อไอแท็กอีมิวทำเต็มเป๊ะเลยอีมิว อืมอืมอ่าเป็นไงกระเด็นไปนู่นเลยอ้าวชิบหายกูจะลงไปตีมันยังไง ช่างมัน ช่างมัน เป็นไงพระเอกเกมเนี้ยก็อะไรนะมีมีอะไรนะ มีพลังในการสลับดาบระหว่างสู้ได้นะเว้ยอย่างกับเจ้าชายน็อกติสเออ เพราะนี่คือสม็อกกาเมตอืม น้องที่มาดูทีหลังอาจจะงงว่าสม็อกกาเมตทำไมพี่ถึงเรียกตัวละครเอกว่าสม็อกกาเมตนะน้องไปดู Dark Souls ภาคแรกนะครับผมนะ ซึ่งจริงๆแล้วใน Dark Souls ภาคแรกพี่ก็ไม่ได้พิมพ์ชื่อสม็อกกาเมตว่าอย่างนี้หรอกจริง เฮ้ยแต่มันมี lore พี่จะเล่าพี่จะเล่า lore ของสม็อกกาเมตให้ฟังสม็อกกาเมตอะไรนะเป็นเป็นคนที่เกิดขึ้นมาภายด้วยพลังแห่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 งมังกรเออเพราะงั้นสม็อกกาเมตก็เลยชื่อชื่อของสม็อกกาเมตเนี่ยเป็นชื่อของภาษามังกรอ่า เพราะงั้นภาษามังกรมันเขียนเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้เออ คืออ่านว่าสม็อกกาเมตแต่ไม่ได้เขียนว่าสม็อกกาเมตเออ โคตรแถเลยให้ตายแต่ <laughs> รู้สึกว่าตัวเองโคตรแถเลยกับชื่อนี้เพราะว่าตอนนั้นถ้าน้องคนไหนดู Dark Souls พี่พิมพ์พี่เอามือตบคีย์บอร์ด <laughs> มันก็เป็นสม็อกกาเมตมา <laughs> โอเค puzzle เหมือนเดิมดึงไอ้นี่ออกมาก่อน ไม่ยากดันไอ้นี่ออกไป อ่าฮะ แล้วมาดึงฝั่งนี้อือฮึ puzzle ไม่ยากมากมายอะไรสบายๆ แค่นั้นแหละจริงไม่ต้องดึงมาสุดจอนี่จริงเพราะยังไงเราก็เปิดเปิดจะเปิดประตูแล้วไงจริงป่ะ ดึงนี่ออกจากประตูก็พอละอืม แค่นั้นแหละ thank you พี่ว่าเดี๋ยวไอ้ไอ้อะไรนะไอ้ที่ว่าอะไรนะไอ้ที่เราเคยไปช่วยเจ้าชายอ่ะไอ้ไอ้ด่านนั้นอ่ะสมัยนู้นอ่ะ ช่วยเจ้าชายตอนนู้นอ่ะเดี๋ยวก็ต้องไปอีกรอบไม่ต้องห่วง มันขวางเลยเอาเอามันขวางประตูนิดนึงนะ สับหนีกาวเนาะอืม <laughs> คือมันขวางประตูนิดเดียวอ่ะประตูมันเปิดมันเปิดแล้วเปิดขึ้นมาให้เราเดินข้ามไปก็ได้นะแต่มันก็ไม่ให้เราไป สับหนีกาว เป็นภาษาอีสานเนาะแปลว่าแค่นี้ก็เอาเนาะอะไรเงี้ยเออสับหนีกาว สับหนีแปลว่านิดเดียวอะไรเงี้ยเออสับหนี สับหนีกาวอืม ภาษาอีสานวันละคำโดยช็อปเปอร์คุงนะ โอเคได้ละป่ะ อืม อ่ะนั่นไงโผล่มาข้างหน้าแก ป่ะ จะ ต้องดาบใหญ่อืมอืม เชี่ย เอาหอกเดี๋ยวพี่ว่าจะหอก ย่าจ้าจ้าจ้าเฮ้อเฮ้ออ้า ฮือฮ่าฮือฮ่า รู้สึกว่าเพื่อนเริ่มมีประโยชน์ตอนนี้เลย <laughs> เพื่อนเริ่มมีประโยชน์ตอนนี้แหละ จริงนะ โอ้ชิต มา เอาไปเลย ว้าวสุดยอด อ่าดาบใหญ่อืมอืม อืม อืมอืมนั่นแหละขอบคุณไคเน่ Martial Art Magic Defense เพิ่มขึ้น เออฟาด เออไคเน่เตะแล้วลุมเตะ แหมเป็นเกมที่เลือดสาดเต็มจอดิ <laughs> ปัดบอลเลยไงเนี่ยเลือดเต็มจอเลยอ้า อ้า อ้า อ้าเฉียด ออกมาเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะฮ่า frame rate drop อ้า เอาดาบแรกมาอ้าอ้า swap weapon กันมันนะเพราะว่าการ swap swap weapon ทำให้เราเป็นอมตะ ไม่ใช่ดิมันเรียกไงนะมัน cancel animation เออก็คือเราฟันได้หลายท่าพร้อมๆกันเข้าใจไหมเออ อ่า อายาจ้าโอเค เรียบร้อยอีมิวไปไหนเนี่ยอีมิว อีมิวยังอยู่ประตูบานนู้นอยู่เลยอีมิวยังไม่มาเลยเห็นไหม เห็นเห็นในเห็นในแผนที่ไหมอีมิวมันยังมาไม่ได้เลยอีมิวยังติดอยู่เลยเนี่ย พี่รู้สึกว่าเราจะเปลี่ยนนิดนึงเราจะเปลี่ยนเอาไอ้อะไรนะ อ่า armor break ใส่ดาบใหญ่ดีกว่าพี่ว่า เพราะว่าดาบใหญ่ damage มันแรงอยู่แล้วไงเราเน้นให้มัน armor break ดีกว่าให้มันตีให้เกาะเกาะเพราะมันมีศัตรูมีเกาะแล้วไงใช่ไหมศัตรูมีเกราะด้วย เน้นฟาดให้เกราะแตกอือฮึ หอกก็เน้น damage เพราะหอก damage สูงเออส่วนดาบสั้นตีติดพิษอ่าเอาดาบสั้นตีก่อนให้มันติดพิษ แล้วสลับเป็นหอกหรือดาบใหญ่ให้ตีให้เกราะแตกอ่ะฮะ แล้วให้เอาหอกฟาดที่เหลือให้ตายแอบเป็น combo เป็นไงสมอกก็มีโอ้บอสเลยนี่ว่ะ Holy shit กูจัดให้ เอา โอ้ยครึ่งหลอด กินกันไปครับกินกันไปครับครึ่งหลอดแถมให้ครับ เอาหอกมา โธ่ เรียบร้อย <laughs> เฮ้ยจริงๆนะหอกเริ่มเข้าใจความเทพความเจ๋งของหอกแล้วเว้ยก็คือหอกมันได้ระยะเนี่ยดูดิท่าพุ่งมันเนี่ย ฮู้